สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาสร้างห้องซ้อม หก เกม หนึ่ง นาทีบวก สาม วินาทีนะครับ คอยดูว่าจะมีใครมาเล่นด้วยไหมโอเคครับ เอาใหม่เอาใหม่ รอท่านผู้ชมรอคู่แข่งนะครับมาแล้วครับ คุณสังเวียนนะครับเข้ามาใหม่ เมื่อกี้มีปัญหาเรื่องเชื่อมต่อ หนึ่งนาทีบวกสามวินาทีนะครับเวลาเร็ว พอสมควรเลย ไปครับ ขึ้นไป ขึ้นไปครับผม มานี่ หนึ่งนาทีบวกสามวินาที ขึ้นไป เดินกันปั่นยิกเลยแหละงานนี้ <laughs> ปั่นยิกเลย เล่นกับแกประจำนะครับไลฟ์สดก็เจอกับคนนี้ประจำคุณสังเวียน ฝีมือดีมากนะครับ แต่วันนี้มาในแมตช์พิเศษ ด้วยการสร้างห้องนะครับ สร้างห้องแล้วก็ให้คนเข้ามาซ้อมแล้วก็มาเจอกับแกอีกครั้งหนึ่ง มันก็คล้ายๆกับไลฟ์สดนั่นแหละนะครับคล้ายๆกับไลฟ์สด เพียงแต่ว่าเราเราไม่ได้ไลฟ์สด เราแค่สร้างห้องแล้วบันทึกวิดีโอเฉยๆนะครับ ซึ่งก็ใช้วิธีเดียวกันกับไลฟ์สดนั่นแหละ นะครับ ขึ้นไป วิดีโอชุดนี้ผมจะไม่ปิดชื่อนะครับผมจะไม่ปิดชื่อเนาะ อยากให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบเต็มๆนะครับ แต่ถ้า คนไหนที่ชอบจอใหญ่ๆก็ขออภัยนิดนึง ท่านต้องตะแคงโทรศัพท์ดูท่านอย่าดูแนวตั้ง ท่านจะต้องดูแนวนอนนะครับ ถึงจะเห็น พื้นที่เต็มๆนะครับ เพราะว่าผมบันทึกด้วยแนวนอนนะครับ อย่าดูแนวตั้งนะครับวิดีโอชุดนี้ เพราะว่าท่านจะเห็นภาพเล็ก ภาพมันจะเล็กไปเลยทันที ถ้าดูแนวตั้ง ท่านจะได้เห็นทั้ง ชื่อคนรูปร่างโปรไฟล์เลยแหละทีนี้ <laughs> จะได้ดูกันชัดๆไปเลยนะครับ ไม่ปิดนะครับชุดนี้จะไม่ปิด ขึ้นไป ต้องขออนุญาตคุณสังเวียนนะครับซึ่งซ้อมกับผมประจำอยู่แล้วแหละนะครับไม่มีปัญหาหรอก นะครับ ไม่ได้เอามาบูลลี่อะไรทั้งสิ้นนะครับ เป็นแค่เกมกีฬานะครับ ขึ้นมา ไป เวลาของคุณสังเวียนกำลังจะหมดลงนะครับ ลงมานี่ จับนี่ขึงแล้ว ต่อให้กิน มานี่ ไป เข้ากิน ถอยมานี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อยกระดานที่หนึ่งเราจะบันทึกเกม ครั้งละหกกระดานนะครับ ขึ้นไป เอาละครับคุณสังเวียนมีหยุดอยู่พักหนึ่ง มีหยุดอยู่แป๊บหนึ่ง นี่อะไรเอ่ย พุ่งหัวซีอุย แต่ไม่ได้พุ่งเพราะว่าเราไม่ได้แทรก เราไม่ได้แทรกนะครับ แทรกแล้วงานนี้ แทรกแล้วเขาต่อเข้ามา กิน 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 ไม่รู้ว่าชนะไหมนะแต่ว่าทำไว้ก่อนเห็นพอดี เห็นพอดีนะครับสามต่อ ยื่นให้กินไม่น่าไม่น่าจะชนะหรอก แต่ก็ไม่แน่นะ ไปนี่ แต่ก็ไม่แน่เนาะ เปิดเกม แรกกันเลยครับทั้งสองคน ไม่มี อ่อนข้อ <laughs> เอาแบบสนุกไปเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้สนุกไปด้วย หนึ่งนาทีสามวินี่ต้องเร่งอยู่แล้วนะครับ ลีลาไม่ได้เวลาหมดก่อน ลีลาไม่ได้เวลาหมดก่อน อะไรมาจากนี่ เอเหมือนเราจะเสียเปรียบไหม เข้าฮอตไม่ได้นะนี่ เข้าฮอตไม่ได้ ถ้าเข้านี่ก็โดนฆ่าฮอต นั่นแหละครับตัวนี้เข้าฮอตไม่ได้ ทั้งสองทางเลย เข้าได้อยู่ เอาแล้วงานนี้ อุ้ยโดนเลยโดนเลยครับท่านผู้ชมเรียบร้อยครับ กระดานนี้ <laughs> แพ้คุณสังเวียนเลย ไม่เหลือ คุณสังเวียนนี่ใช้ได้เลย ไม่รู้ไปแพ้หรอกน่าจะแพ้ตรงที่ผมร่มนี่แหละถ้าไม่ร่มอาจจะดูดีกว่านี้ ไป ว่ากันไป เสมอกันคนละหนึ่งกระดาน คนนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆครับคุณสังเวียน มานี้ โจร โจรโจรโจร ไปนี่ โจรโจรโจร ขึ้นมา เมื่อกี้ผมแพ้อะไรนะแพ้ซีอุยเนาะ ผมแพ้ซีอุย ผมไปร่มใส่ซีอุย <laughs> เรียบร้อยเลย ไปร่มใส่ซีอุยหาเรื่องซะแล้วเรา หาเรื่องซะแล้ว มานี่ครับ เดินไป มานี่ ขึ้นไป ดันสูงไปเรื่อยๆ ขึ้นไป อ้าวเดินให้กิน ร่มเหรอหรือว่ายังไง ไม่ใช่นะ หรือว่าแกกลัวโดนต่อ ไป เข้ากิน ขึ้นไป นี่ไม่กล้าเข้านะครับแกก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันแหละเปิดกิน กิน หมดแล้ว ตานี้ใสๆ ตานี้ใสๆ เอาละครับ เมื่อกี้เราแพ้ไปหนึ่งเราชนะสองแล้วไป ไป หกกระดาน เมื่อกี้เราแพ้สี่อุยนะเออเราแพ้สี่อุยสี่อุย ตัดหน้าไปเลย <laughs> ตัดหน้าไปเลยดีกว่าสี่อุยใช่ไหม ตัดหน้าซีอุยไปเลย หนึ่งนาทีบวกสามวินาทีนะครับ ใช้เวลาที่เล่นกันอยู่ ตัดข้าง ขึ้นไป <coughs> เดินช้าไม่ได้ครับ ช้าหมดอดแน่ ช้าหมดอดแน่เฮ้ยโดนอะไรไหมวะ เหมือนเขากำลังจะเล็งอะไรเราอยู่ไหม ไม่ได้เล็งไม่ได้เล็ง สอยไป ขึ้นไป ขึ้นไป อืม ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ น่าจะออกเสมอเกมนี้ ถ้าเขาต่อลงมา เข้ากิน ไป เสมอเสมอ ไป อย่าไปจับหมายเลขสิบสองนะแพ้ผมเลยนะ แพ้ผมเลยนะจะบอกให้ ลงมา ลงไปเสมอครับ โอเค รู้กันรู้กัน กระดานที่ห้าแล้วโอ้โหแป๊บเดียวครับเวลา เล่นไปแล้วสี่กระดานกระดานที่ห้าแล้ว ก็พอดีนะหนึ่งนาทีบวกสามวิ กำลังสวยเลยนะครับ ไม่ช้าเกินไปไม่ไว ไม่เร็วเกินไป ให้เวลาคิดสามวิ ให้เวลาคิดสามวินาที คุณต้องเริ่มขยับหมากไม่งั้นคุณจะ เวลา โดนลดตัดทอน ในทันที <coughs> แทรกไป อ้าวเขาเริ่มเดินเป็นนะนี่คนนี้ ไป คุณสังเวียนเดินดีมากครับ ไป มานี่ แทรกกิน เปิดทาง เปิดทาง <coughs> เปิดทางเปิดทางเปิดทาง ไป หลุดแล้วครับงานนี้หลุดเข้าฮอตไปแล้ว ขวาง ขวางเหมือนกันคุณขวางผมผมก็ขวางคุณ มานี่ ต่อ เอาละ ใครจะอยู่ใครจะไปเบียดแล้ว ใครจะอยู่ใครจะไป แทรกก่อน หนี ไป เตรียมไปกินฟรี มานี่ กินฟรีหนึ่ง ได้กินแน่ๆเลยครับหนึ่งตัว กินมาทางนี้ กินมานี่ ต่อไป สามต่อสองชนะใสๆ ไป ขึ้นไป เรียบร้อยครับคู่แข่งยอมแพ้กระดานที่ห้า ไปกระดานที่หกกระดานสุดท้ายสำหรับวิดีโอชุดนี้ ไป มาแล้วผมยังไม่ชนะเดินหลังเลยนะ <laughs> ยังไม่ชนะเลยนะ เอาอีกสักทีดิ ต่ออีกสักทีดิ มันผิดตรงไหนวะ <laughs> อยากรู้เหมือนกัน มันผิดตรงไหนเว้ยมันถึงไม่ชนะ มีเสมอกับแพ้ ไปมันผิดตรงไหนเว้ย มีสักทีดิ <laughs> คุณสังเวียนแกก็แน่นอนของแกนะ แน่นอนของแกเลย แกก็เหนียวใช้ได้อะ ภูเก็ตหลัง มาแล้วอะไรของแกไม่รู้นี่ค้างข่าวแกหรือเปล่า ต่อครับงานนี้ ต่อมานี่ ไปนี่ <coughs> ไป มีคนดูอยู่หนึ่งท่านนะครับ ไม่รู้ใคร เฝ้ามองเราอยู่ มานี่สลัดฟันปลาไปแล้ว ยึดไว้ก่อน มานี่ ไปนี่ เสียบ ไป จับมา เรียบร้อยครับงานนี้